สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อม RegentHome Car นะคะ
ก๊อฟ RegentHome Car ครับ
ใช่ คือวันนี้เรามาไลฟ์สดกันใช่ไหมคะ พอดีต้อมมีโจทย์จากที่บ้านมาว่าเขาอะอยากได้รถครอบครัว วันนี้เนี่ยก๊อฟมีรถครอบครัวนำเสนอประมาณกี่คันคะ
โหพี่ผมบอกเลยเต็นท์ผมนะรถครอบครัวเพียบนะครับผมนะวันนี้ก็เอา หลักๆแล้วกันนะครับนะก็จะพามาดูแบรนด์หลักๆที่เราขายกันบ่อยๆแล้วกันนะครับโอเคโปรโมชั่น
โปรโมชั่นใช่
พี่ต้อม
เท่าที่ Regent มีโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ก็คือจองนะคะเพียง 199 บาทเท่านั้นนะคะ และได้ส่วนลด 19,999 บาท โอ้โห
โอ้ผมบอกเลยว่าโปรค่อนข้างดีนะจอง 100 เดียวเองนะจอง199เองนะครับนะรับเงินกลับบ้านไปเลยนะครับนะ 19,999 บาทนะครับ
โปรเดือนนี้ จริงถูก จริง แล้วก็เขามีโปรนี้ด้วยนะคะ ก็คือใครอยากจะลองขับรถ 60 วัน 90 วันบอกได้ Regent ให้ขับรถลองขับฟรีไปเลย
มีครับผมนะโปรขับฟรีเรามีให้นะครับแล้วก็ถ้าอยากได้ดอกเบี้ย 0% ก็ได้นะครับนะขับฟรีได้นะครับแล้วก็ช่วยผ่อนนะครับโปรช่วยผ่อนเราก็มีนะครับนะก็
ใช่
ของแถมนะครับนะก็จะมี warranty เกียร์เครื่องยนต์ให้นะครับนะ2 ปีหรือ 20,000 กิโลแรกนะครับนะ
โห
คุ้มมากๆนะสำหรับที่นี่คุ้มมากๆนะครับ
คุ้มมาก แล้วเมื่อกี้ที่กอพูดนะคะว่าช่วยผ่อนเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าบางคนเอ้ยผ่อนสมมตินะเดือนละ 8,000 ไม่ไหวลดให้เดือนละ 6,000 ก็ได้
ได้ครับได้นะช่วยผ่อนได้นะครับนะ
ได้ เลยพิเศษพิเศษจริงๆ
แล้วก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับนะใครรีบกดเข้ามานะครับนะรับเงินกลับบ้านแบบแต่จุกๆเลยนะครับนะค่าน้ำมันนะครับผมนะฟรีค่าน้ำมันไปเลย
โอเค
1,000 บาทนะครับ
โห
แล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจกระบะขับ4นะครับนะผมให้ไปเลย 5,000 บาทนะครับนะค่าน้ำมันกลับบ้านรับเต็มๆนะเน้นๆไปเลย
คือเหมือนเดือนพฤษภาคมนี้ใครดูไลฟ์สด RegentHome Car นะคะทาง YouTube หรือทาง Facebook ก็แล้วแต่นะคุณได้ส่วนลดพิเศษเยอะมากแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่บ้านสั่งมาว่าอยากรู้รถครอบครัวเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวก๊อฟช่วยอธิบายหน่อยคันแรกสวยมากเลย
ได้ครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดที่คันแรกนะครับคันนี้จะเป็น Honda CR-V นะครับตัว 2.0 นะครับนะคันนี้ปี 2017 นะครับราคาอยู่ที่ 700,000 เอ้ยเท่าไหร่นะ6เหรอลดแล้วใช่ไหมโอเคครับอันนี้มีราคาปรับลงนะครับนะตอนนี้เหลืออยู่ 699,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ดีมากๆนะครับสำหรับ
โอ้
SUV คันนี้นะครับ ก็ เรารู้กันทั่วไปอยู่แล้วนะครับนะสำหรับ Honda CR-V นะครับรูปโฉมนะครับภายนอกภายในของเขานะครับหรูมากๆนะครับนะภายในค่อนข้างกว้างเลยนะครับนะ
หรู สวยมาก
ใช่ครับ <coughs> แล้วคันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์นะไมล์ ไม่ถึงแสนนะครับไมล์คันนี้ไม่ถึง้แสนนะคันนี้นะครับรถ
โอ จริงๆคันนี้นี่อยู่ในใจเลยนะคะเพราะมันเป็นคันแรก
5 ปี นะครับรถ5 ปี 6 ปีนะครับไมล์ไม่ถึงแสนนะคันนี้ ใครได้ไปคุ้มนะคุ้มมากๆนะครับคันนี้ก็
คุ้ม
ดูข้างในไหมหรือว่าเดินไปก่อนดูข้างในเลยนะโอเค
เดี๋ยวถามก๊อฟนิดนึงรถ SUV นี่มันเป็นยังไงความมันต่างจากรถทั่วไปยังไง
ได้ครับ ก็ SUV นะครับก็ย่อมาจากSport Utility Vehicle นะครับนะก็จะเป็นรถนะครับภายนอกที่ว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับที่ดีที่สุดนะครับนะสำหรับ SUV นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอีกแบรนด์หนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราเอามาวันนี้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยไปพูดด้านหลังนะครับนะก็
โอเคโอเค
SUV ก็ประมาณนี้ครับนะก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็นรถอเนกประสงค์ที่ดีที่สุดนะครับในบรรดารถ5ประตูพวกนี้นะครับนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับนะคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับภายใน อันนี้ก็จะได้มาเป็นเบาะไฟฟ้านะครับสำหรับด้านในเบาะหนังสีครีมนะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปภายในกว้างมากๆนะครับนะคันนี้ภายในกว้างมากๆนะครับ เห็นปะรวมแผงหลังเลย
เบาะสวยด้วยนะคะเบาะสีครีม
ใช่ครับ ภายในกว้างนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับรถอเนกประสงค์จริงๆนะครับรถอเนกประสงค์จริงๆเบาะหน้าหลังนะครับนุ่มมากๆนะครับนะรับสรีระกับคนนั่งแล้วก็คนขับได้ดีนะครับแล้วก็ออปชั่นติดรถที่ได้มาผมบอกว่าครบนะครับครบจัดเต็มแน่นอนนะครับได้ทั้งพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ แล้วก็แอร์ด้านหลังนะครับนะ โอเคปุ่มกดสตาร์ทนะครับ เป็นไงกว้างไหม
ถามก๊อฟนิดนึงคันนี้รถปีอะไรคะ
ครับผม อันนี้ปี 2017 ครับพี่
อุ้ยใหม่
รถปี 2017เรียกว่ารถปี 17 นะครับรถปี 17 ไมล์ไม่ถึงแสนนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับนะ
สุดยอดเลยนะรถคันนี้สภาพดีมากนะคะ
ใช่ครับเพราะว่า ใช่สภาพดีมากๆสำหรับคันนี้นะ
ใช่ใช่เชียร์นะต้องเชียร์คันนี้เดี๋ยวเชียร์ที่บ้านด้วย
มีเชียร์ที่บ้านเลยเชียร์เพื่อนด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวไปดูด้านท้ายสักหน่อยนะครับคันนี้เป็นยังไงผมด้านหลังเห็นไหมไฟดวงโตๆนะครับนะไฟท้ายดวงโตๆนะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ แล้วก็สีของเขาดูดีนะครับก็จะเป็นสีดำนะสำหรับตัวรถที่ผมบอกไปนะครับก็จะตัดด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็กันชนด้านล่างมีสีเทาแซมเข้ามานะครับผมบอกเลยว่า
สวย
เฉี่ยวมากๆนะโฉบๆมากๆนะ
เฉียวที่เท่าที่ต้องสังเกตคันนี้นะคะคือเขามีการเล่นโครเมียมตรงนี้
ใช่ครับใช่
ก๊อฟแล้วมีโครเมียมด้านข้างด้วย
ใช่ก็คือแบบ ไม่ได้แบบว่าสีพื้นทั้งคันอย่างเงี้ยนะก็จะมีตัดมานะครับให้ดูเด่นให้ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีมิติยิ่งขึ้นนะโอเคเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะครับ นี่ด้านท้ายกว้างมากนะครับนะที่เก็บของด้านหลังนะครับ
ว้าว
กว้างมากๆนะ
ค่ะ
แล้วก็ปกตินะครับเบาะด้านหลังนะครับเบาะเวลาพับปกติก็จะต้องดึงเชือกดึงอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ Honda เนี่ย Honda CR-V ค่อนข้างจะเป็น SUV ที่แบบหรูนะครับนะก็จะมีก้านดึงให้นะครับนะทั้งสองข้างเลยนะครับนะก็ไม่ต้องแบบไปคอยพับ
เฮ้ย
ไอเชือกด้านหน้าอันนี้ไม่ลงไม่ใช่อะไรนะติดไอสาย belt นะครับนะก็อย่างที่เราบอกไปก็ทำงานได้ปกตินะครับก็แบบเวลาปกติเราเจอ
เฮ้ยอันนี้ สะดวกมาก
สะดวกมากๆนะอย่างที่เจอปกติก็ต้องแบบดึงเชือกนะยกเบาะอะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับกดคลิกเดียวได้เลยนะโอเค
สวยสวย
เป็นไง
ดีชอบ
แนะนำนะครับสำหรับรถครอบครัวนะครับนะคันนี้ครอบหรูๆเลยนะครับนะราคาไม่แพงด้วยนะครับ
แล้วก็ใครที่ชอบสีดำแล้วก็ตัดโครเมียมหรูๆเฉียวๆสปอร์ตแบบนี้นะคันนี้ปี
ใช่
2017 นะต้องว่าน่าสน
หรูมากๆนะสำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่า
เต็มคันนี้มัน701,000นี่
ใช่ครับอันนี้ตอนแรกขายอยู่715นะครับตอนนี้เหลืออยู่699เท่านั้นนะ
โอ้ย ค่ะ ค่ะ
สนใจรีบติดต่อมานะครับนะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกคือ RegentHome Car เนี่ยเราคัดรถพรีเมียมเท่านั้นที่มาที่ Regent นะคะแบรนด์ RegentHome Car เนี่ยจำชื่อไว้อยากฝากไว้ในใจของผู้ชมทุกท่านนะคะว่าเราคัดรถพรีเมียมและไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำแล้วก็ไม่ชนหนักแน่นอน
ใช่ครับผมบอกเลยว่า อย่างที่บอกอย่างพี่ต้อมบอกไปนะครับ คือคัดรถจริงๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในห้างนะครับในห้างเป็นคนคัดเองนะครับ คัดเองซื้อเองนะครับ ดูเองนะครับนะ ก็จะมีทีมงานนะครับที่ไปลองรถนะครับ ไปดูรถให้แกหน้างานอีกทีก็จะเป็นคือทีมงานของพี่ตั้มนะครับ แต่ถ้าพี่ตั้มไม่ว่างก็จะเป็นผมเองนะครับ จะเป็นผมไปนะครับ
ใช่ค่ะ
มา
คันที่สองเป็นสีขาว
เดี๋ยวเรามาต่อคันนี้นะครับ สีขาวนะครับนะ
อันนี้คือเปลี่ยนแนวแล้ว เมื่อกี้เป็นแนวดุดันดู
ใช่หรูๆหน่อยนะอันนี้ก็
เท่ หรูๆอันนี้ก็ดูแบบ
โฉบๆสปอร์ตหน่อยนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับ
ใช่
ก็จะ
คันนี้พิเศษยังไงคะ
ตัวน้อยลงมานะครับนะคันนี้นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถเหมือน
ก๊อฟ
เขาเรียกว่าอะไรลูกผสมนะครับนะระหว่างเก๋งด้วยนะครับนะเก๋งด้วยปิกอัพด้วยนะครับนะสำหรับ Honda BRV คันนี้นะครับปี 2017 สีขาวนะครับ ราคา 545,000 บาทนะครับ เป็นตัว 1.5 ใช่ไหมเออเป็นตัวท็อปเออเป็นตัวท็อปนะครับนะตัวนี้เป็นตัว SV นะครับนะขออภัยด้วยนะครับ ก็คันนี้นะครับด้านหน้าที่เขาให้มาก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็มีรังผึ้งมาให้พร้อมนะครับ ตัดหมอกพร้อมนะ สังเกตดีๆนะครับคันนี้ตัดโครเมียมทุกจุดนะครับนะกระจังหน้านะครับนะไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ผมบอกเลยว่าเด่นชัดแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับ
ไอตัวนี้ก็เป็นลักษณะดีไซน์รายละเอียดด้านล่างอีกเนาะ
ใช่ครับใช่ โอเคมา ดูไล่ๆกันไปนะครับนะคันนี้ผมบอกเลยว่าชุดแต่งพร้อมนะครับ ชุดแต่งครบเลย
โอ้โห
นะครับทั้งกันศาสตร์นะครับนะราวแหลกด้านบนนะครับ มือเปิดครอบมือเปิดนะ
อันเนี้ย
อันนี้ของแท้อันนี้ของจากโรงงานนะครับ ของจากโรงงานจันทนานะ เอาจริงอะของโรงงานกับของข้างนอกมันดูไม่ยากนะครับ เพราะว่าของโรงงานให้มาค่อนข้างแบบเต็มนะ ใหญ่ชิ้นใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นของด้านนอกจะเป็นชิ้นเล็กนะโอเคพี่
อันนี้ถามนิดนึง ค่ะ อันนี้รถปีอะไรคะ
อันนี้ปี 2017 ครับพี่คันนี้ด้านหลังนะครับนะ
โอ้
ก็จะมีเป็น shark fin มาด้านบนนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านในนะครับ ถ้าใครอยากติดชุดแต่งเพิ่มหรือสปอยเลอร์หรือปีกนกหรืออะไรก็ตามนะครับนะติดต่อมาได้นะทางเรามีติดเพิ่มนะครับ แล้วก็เห็นว่าไฟท้ายนะ ใหญ่เลยนะ
คืออันนี้ชุดแต่งครบเนอะครบแบบรอบคัน
ใช่คือขาดแค่ถ้าอยากแต่งเพิ่มพวกสปอยเลอร์นะครับพวกสปอยเลอร์ก็พวกสเกิร์ตนะแต่จริงๆแต่งแค่นี้ก็สวยแล้ว
อ่า สวยนะ สวยสวยแล้ว
นะแต่งแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ
ต้องว่าคันนี้สวยแล้วถ้าเกิดขับในเมืองนะต้องว่ามันโฉบเฉี่ยว
ใช่ ก็
คล่องตัว
ใช่ใช่ครับคล่องตัวถ้าสำหรับแบบครอบครัวใหม่ๆนะครับนะที่แบบว่าเอ้ย
อืม
น้องพี่เพิ่งแบบมีครอบครัวพี่อยากได้รถให้พี่นั่ง
ใช่ใช่
คันนี้ผมแนะนำนะครับนะราคาไม่แรงนะครับนะ545เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รถปีใหม่ด้วยนะครับนะรถปีใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ต้องว่าน่าสนใจมาก
และเฉพาะ option ข้างในรู้สึกว่าจะเป็น7ที่นั่งด้วย
ใช่ออปชันข้างในมี7ที่นั่งนะครับ
โอ้
ผมบอกเลยว่ามีเบาะ3แถวนะคันนี้เบาะ3แถวนะครับ
โห
แล้วก็ออปชันภายในผมบอกเลยว่าเต็มนะคันนี้เต็มมากๆนะครับไป
โอเค
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
โอ้
นี่ครับมาได้เป็นหนังสีดำสปอร์ตนะครับ
วิเขา คนที่เป็นเจ้าของคันนี้เขาแบบแต่งจริง
ใช่เขาดูแลเราดีอ่ะสังเกตเบาะดีๆทำไมผมบอกว่าเหมือนเก๋งผสมปิกอัพสังเกตเบาะไหมครับนะเบาะสองแถบอย่างนี้นะครับ
ๆอืมอืมอืม
จะเหมือนตัวอะไร
ค่ะ
Honda Civic นี่เองนะครับนะ Honda Civic เองนะครับนะทรงเบาะทรงเดียวกันนะครับ แต่ตัวนู้นก็จะสปอร์ตหน่อยนะครับนะก็จะเป็นเบาะตัวเล็กหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะพวงมาลัย multifunction นะครับมีพร้อมนะครบเลยนะครับ หน้าจอเป็น touch screen นะครับ ตัวนี้ให้กล้องหลังมาด้วยนะครับ แล้วก็แอร์ดิจิตอลนะครับผม นะได้แอร์ดิจอนมาด้วยนะครับ เป็น push start นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับนะได้มาค่อนข้างครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับนะ แล้วก็เบาะ3ด้วยนะครับไปนะครับต่อที่ด้านหลังนะครับนะ ด้านหลังก็ เบาะกว้างนะครับ นั่งสบาย มีแอร์ราวด้านหลังให้พร้อมนะครับนะ บอกเลยว่าเย็นฉ่ำถึงด้านหลังแน่นอนนะคันนี้นะครับ
อืมกว้างนะ
ใช่กว้างกว้างกว้างมากนะครับ ก็สำหรับครอบครัวใหม่ๆนะครับนะที่แบบงบแบบจะยังไม่มากพอนะครับไม่มากพอก็
กว้างกว้างค่ะ
คันนี้แนะนำนะครับนะรถเครื่อง 1.5 นะครับไม่น่าเกลียดนะสำหรับ Honda ผมบอกเลยว่าเครื่อง Honda 1.5 ไม่น่าเกลียดนะครับ
ค่ะ
ขับได้นะครับ เป็นไงพี่นั่งสบายไหม
นั่งสบายคือนอกจากคือพอดูข้างนอกอ่ะคันนี้มัน body ของมันอ่ะจะดูกระทัดรัดนิดนึงคือเหมือนกับว่า
ใช่มันค่อนข้างเล็กเลยแหละ
ใช่ม
<laughs> นะมันดูค่อนข้างเล็กเลยั
นดูคล่อง
นะดูภายนอกค่อนข้างเล็กเลยนะครับ
ภายนอกอ่ะมันดูไม่ได้ใหญ่มากแต่มันคือคล่องตัวเวลาขับแบบในเมืองขับอะไรมันจะโฉบเฉี่ยวคล่องตัวแล้วจอดง่ายจอดสะดวกจอดสบายแล้วพอมาข้างในอ่ะมันก็กว้างนะเออสะดวก
ไม่แคบข้างในไม่แคบนะข้างในกว้างมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูแถว3นะอย่างที่ผมบอกไปคันนี้7ที่นั่งนะครับนะ
ไม่แคบไม่แคบ
พับเบาะกันทั้งนั้น <coughs> โอเค ตีไป <laughs> โอเค มาเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวพับด้านนี้ดูก็ได้นะครับ7ที่นั่ง เป็นไงนั่งได้นะครับนั่งสบายนะคันนี้ ผมเคยนั่งแล้วนะครับนะเบาะแถว3ไม่ได้แบบว่านั่งแล้วลำบากอะไรนะเพราะว่านี่ดูระหว่างช่องนะครับช่องตรงนี้นะครับนะกว้างพอสมควรนะครับ
อืม
ช่องกว้างพอสมควรแล้วก็เบาะหลังนะครับที่ผมเคยบอกไปในทุกคลิปนะสำหรับพวกรถ5ประตูนะครับพวกรถ7ที่นั่งเบาะหลังตัวไหนพับได้ยังไงก็นั่งสบายนะเพราะว่ามันปรับสรีระของเราได้นะมันสามารถเอนนอนได้แล้วทีนี้ถูกไหม
ค่ะ คือคันนี้นะจุคนได้เยอะ
โอเค นั่งเลย
โอเคนะต้องว่าอันนี้คือแม้ว่าช่วงเนี้ยจะใส่ของประมาณนี้นะแต่เราเน้นการแบบไปเที่ยวร่วมกัน
ใช่ ใช่ใช่ก็ครอบครัวนะครับผมนะแล้วครอบครัวสบายนะครับ
กับในเพื่อนในออฟฟิศ ในครอบครัว
แต่จริงๆถ้าสมมติของเยอะจริงๆใช่ไหมแต่คนน้อยเราก็พับเบาะหลัง
สบาย ค่ะ
ใช่พับเบาะแถว3ได้ครับเบาะแถว3ไม่ใช่ปัญหาพับได้นะครับ
เออใช่ ใช่ใช่
ก็อันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับสำหรับครอบครัว ที่แบบว่างบอาจจะไม่สูงนะครับไม่มากพอมีอยู่ 500,000 600,000 คันนี้ก็แนะนำนะครับราคา 545,000 บาทนะครับเป็น BRV ปี 2017 นะครับ 1.5 SV นะครับตัวท็อปนะครับนะโอเค
ตัว
ผ่อน 9,000 เอง 9,000 ต้น
จริงแล้ว
โอ้โหผ่อน 9,000เนี่ยไม่ถึงหมื่นเนาะ
คันนี้นะตัวท็อปแต่งครบรถครอบครัวก็ได้เลย
โอ้ผ่อน 9,000เองไม่ถึงหมื่น ใช่ ครบแล้วนะสำหรับคันนี้นะถ้าใครอยากได้เพิ่มก็ได้ครับติดต่อได้นะครับนะไม่ใช่ปัญหา
แถมยังสวยเนียนกิ๊บประวัติดีไม่มีชนจมน้ำ 100%
จริงคือ
ไม่มีครับไม่มีผมบอกเลยไม่มี
ไม่ จริงๆใครที่มองรถสวยๆแบบนี้สีขาวนะมาดูที่
นะ
Legend ได้เลยนะคะ
สำหรับรีเจนนะครับผมบอกเลยนะครับรถจมน้ำนะครับชนหนักตัดต่อไฟไหม้พลิกคว่ำไม่รับนะครับนะไม่รับเลยนะครับ เพราะว่าในห้าง ไม่อยากทำครับเพราะว่าพวกนั้นเท่าจริงๆทำแพงกว่ารถหรูอีกนะทำแพงกว่ารถแบบสภาพดีถูกไหมก็เรายอมซื้อสภาพดีแพงไปจบถูกปะล่ะไม่ต้องแบบมานั่งเครียดทีหลังอะไรพวกนี้ถูกไหม
อ๋อใช่ใช่ไม่ต้องจุกจิก
แบบอ้าวถ้าอย่างเจอรถตัดต่อเฮ้ยกลับมานั่งเครียดอีกเอ้ย โอนผ่านไหม <laughs> ตรวจผ่านหรือเปล่าถูกไหมเอาถ้าซื้อรถพลิกคว่ำมาเฮ้ยทำนู่นทำนี่เยอะอีกทำอะไรเยอะแยะอีก
ใช่ใช่ คือทางรี
ยุ่งยากอะเรียกว่ายุ่งยาก
มันยุ่งยากใช่
จริง
มันยุ่งยากนะก็แบบในห้างก็เลยแบบว่าตัดสินใจไปเลยตุ้ม รถดีคุณภาพดีเกรดดีจบ
คือ
รับซื้อแพงหน่อย
ใช่
รับซื้อแพงหน่อย
แต่ว่าเราได้ความสบายใจลูกค้า
นะ
ใช่
ด้วย
ใช่ความสบายใจลูกค้าด้วยแล้วก็เอาจริงๆก็ไม่ปวดหัวด้วยนะครับไม่ปวดหัวทีมผมด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่มีไหนมีอันไหนอีกมีอันไหนอีก
<laughs> มีอีกมาอันนี้นะครับจะเป็นสีเทาดำนะค่าย Honda เหมือนเดิมนะครับนะ
อันเนี้ยมันจะต่างจากคันแรกนะก๊อฟ
ใช่มันต่างกันคันแรกนะ
เพราะว่า คือคันแรกมันจะเป็นความโฉบเฉี่ยวดุดันสีดำตัดกับโครเมียมใช่ไหมแต่ว่าคันนี้จะ soft ลงมาหน่อยก็คือสีเทาเข้ม
ใช่ครับจะเป็นสีเทาดำก็ได้นะเขาเรียกเทาดำเทาเข้มนะครับ
เป็นอีกบุคลิกหนึ่ง เทาดำเทาดำ
ใช่นะครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ผมอธิบายก่อนนะพวก Honda นะค่าย Honda นะครับผมบอกเลยว่า
ค่ะ
รถ SUV รถ5ประตูเขาค่อนข้างเยอะนะครับมีเยอะมีหลายแบรนด์มีหลายยี่ห้อมากนะครับนะก็ถ้า Honda เราเยอะก็อย่าว่ากันนะครับนะเพราะว่าเขาทำมาแบบนี้จริงๆนะสำหรับค่าย Honda นะครับพวก5ประตูเยอะมากนะ
แต่ว่าจริงๆวันนี้คือการที่เรามีตัวเลือกเยอะๆที่ Legend เอามาให้เยอะเนี่ยมันได้ประโยชน์นะ
ใช่ มันเลือกได้คือแบบว่าไม่ได้เข้าแบบไปเต็นท์นี้เอ้ยน้องเจอ2คันอย่างนี้เจอ2ยี่ห้อเอง
อืม จริง
พี่จะเลือกคันไหนดี
จริงแล้วถ้าเกิดใครที่ดูผ่าน YouTube อะแล้วมาที่เต็นท์เราเนี่ยเราจะดีใจมากเลยนะเออ
ใช่ ฮะมาที่รีเจนผมกล้าพูดเลยว่าจะจบที่เดียวนะครับนะมีรถให้เลือกมากมายนะครับหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับหลายแบบด้วยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เก๋งปิกอัพนะครับยันนู่นรถตู้อะไรพวกนี้เรามีหมดนะโอเค
คันนี้
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องคันนี้กันดีกว่า
สไตล์ไหนสไตล์ไหน
คันนี้นะครับผมอธิบายรุ่นก่อนนะครับคันนี้เป็น Honda HRV นะครับนะเครื่อง 1.8 นะครับปี 2015 นะครับนะปี 2015 เป็นสีเทาดำนะครับคันนี้ถามว่าทรงไหนใช่ไหมครับ ผมก็จะบอกเลยว่าจะเหมือน BRV นะครับนะคันนี้จะเหมือนทรงสปอร์ตนะครับจะเป็นHonda นะครับ Civic นะครับผสมกับ Honda CR-V นะครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดูทั้งภายในและภายนอกอ่ะ
อืม โอเคค่ะ
มาดูด้านหน้าก่อนนี่เห็นไหมด้านหน้านะครับ
สวยนะ
ด้านหน้านะ สังเกตดีๆนะครับฝากระโปรงและพวกนี้นะครับจะเหมือน Civic ถูกไหม Civic จะมีเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโป่งนะมีโป่งขึ้นมานะโป่งฝากระโปรงนะ
อ๋อ
ครับนะแล้วก็มาด้านล่างนะครับนี่เริ่มจากแก้มไปถึงประตูนี่ครับจะเหมือนตัว CR-V นะครับก็เพราะว่าเป็น5ประตูนะก็ด้านหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่าจะเหมือน Civic มากๆนะครับ โอเคนะอันนี้อะไรอีกนะได้โปรเจคเตอร์มานะครับตัดหมอกมีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวติดให้นะครับมีนะครับมีตัดหมอกมีโปรเจคเตอร์พร้อมนะครับ แล้วก็มี keyless มาให้นะครับนะมีกันสาดนะครับ โอเคด้านนอก
คือคันนี้สวยเลยสวยมากเลย
คันนี้นะถ้าใครไม่ชอบ SUV จ๋านะผมแนะนำคันนี้นะครับกึ่งสปอร์ตนะครับนะเป็นตัวผสม
อืม ใช่
มาดูด้านข้าง
คือถ้าความพิเศษของคันนี้ด้านข้างอ่ะมันจะเฉียวเฉียวเฉียวหน่อย
กันดีกว่า ใช่มันมี volume อ่ะมันมี volume มันมีมิตินะครับนะมันแบบ
ใช่ใช่ด้านข้างนะ
เขาเรียกว่าอะไร
ไอ้ตรงประตูด้านข้างบ้างธรรมดามันก็จะเรียบๆใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่อันนี้ไม่เรียบอันนี้ไม่เรียบนะอันนี้ไม่เรียบ
ใช่ใช่คือคันนี้บุคลิกและสไตล์เขามันจะเฉี่ยวแล้วด้านข้างอ่ะมันจะไม่ได้
นะครับ
SUV ทีเดียว
ใช่มันจะไม่จ๋าเลยทีเดียวนี่
มันจะไม่จ๋า
พอดีเลยถ่ายไหมเห็นปะอย่างที่ผมบอกไปด้านหน้านะครับเหมือนซีวิกเลย
อ่าใช่
นะครับไม่แปลกเลยไม่ผิดเพี้ยนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
สวยก็เป็นสวยอีกแนวหนึ่งอ่ะ
มันเป็นสวยอีกแนวหนึ่งนะมันเป็นสวยอีกแนวหนึ่งนะครับก็ถ้าพูดถึง CRV ก็หรูไปเลยนะครับนะสไตล์หรูไป
อืมอืมใช่
นะครับถ้าเป็น BRV ก็จะ soft ลงมาหน่อยนะครับนะก็จะเหมือนพวกแบบ
ค่ะ
คล้ายๆพวก crossover อะไรประมาณนี้นะครับนะก็มา HRV คันนี้ก็จะเป็นกึ่งสปอร์ตนะครับนะก็จะหรูภายนอกนะครับหรูภายในนะภายนอกสปอร์ตนะครับนะโอเค
อ๋อโอเค อืม ไปดูข้างใน
ด้านบนก็มี shark fin มาให้นะครับมีสปอยเลอร์เดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านในนะครับนะว่าคันนี้ให้อะไรเรามาด้านในนะครับเป็นไง
แบบไอคอนโซลตรงเกียร์มันคือ CR เหมือน CRV เอ้ยเหมือน HR เอ้ยเหมือน Civic
Civic ใช่ <laughs> Civic ดีๆนี่เองนะ
Civic เลยนี่หว่า
ใช่มัน Civic นี่เองนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกไป
เดี๋ยวนะก๊อฟ บอกคันนี้ที่ว่ารถครอบครัวมันเหมือนคล้ายเหมือน Civic แต่มันต่างตรงไหน
ความต่างเหรอครับ
อ่า
ก็อย่างแรกเลยนะคันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ5ประตูนะ5ประตูนะครับแล้วก็ความแตกต่างครึ่งหน้านะครับผมบอกเลยว่าจะเป็น Civic ผสมนะครับนะก็อย่างหน้าจออะไรพวกนี้นะครับ นะพวงมาลัยเกียร์นะครับพวกนี้ก็จะเป็น Civic มานะครับ
ค่ะ
คอนโซลดูดีๆนะครับคอนโซลทรงจะเหมือนของ CRV นะครับคอนโซลจะเหมือน CRV นะครับเพราะว่าเป็นตัวกว้างนะครับตัวกว้างใหญ่นะของ Civic จะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับคอนโซลด้านหน้า
อ๋อโอเค
นะ
อืมนี่คือความต่างนะคะ
ใช่ครับก็เป็นไงภายหน้า
ถ้าเปรียบเป็นคนก็คือลูกครึ่งเลยอะลูกไทยฝรั่งเลยนะ
ใช่ ลูกครึ่งไทยฝรั่งนะประมาณนั้นเลยนะครับนะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่เบาะหนังโอเคเลยนะสภาพดี
ใช่ โอเคมีรูระบายพร้อมนะครับ
สีดำ ค่ะ
ไม่ร้อนนะไม่ร้อนนั่งสบายตัวใหญ่นะครับก็จะเป็นเบาะทรง CRV ไปนะครับตัวนี้นะ
เขา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง นะครับนี่ ด้านหลังนะครับนะก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวเบาะของเขาจะเป็นของ รถ CRV นะครับนะก็เป็นเบาะตัวใหญ่นะครับนะนั่งสบาย
เดี๋ยวข ออนุญาต
นะครับ
test ให้ดูนะคะ
ตามสบายเลยพี่ นะตามสบายเลยนะ
ก็คือง่ายๆว่าคันนี้เนี่ยมีความต่างจาก Civic ใช่ไหมก๊อฟก็คือ
ใช่พี่
ความสวยงามเหมือน Civic แต่ก็มีความครอบครัวเข้ามาด้วยความหรูเข้ามา
หรูใช่
นั่งสบายเบาะใหญ่
อย่างที่ผมบอกไปนะครับนะด้านหน้าก็จะทรงก็อย่างที่พี่โอมบอกนะครับเป็นลูกผสมนะครับ
ดีดี
เด็กใต้กับเด็กฝรั่งนะครับนะก็แตกต่างกันไปนะครับนะเด็กใต้ก็จะแบบซิ่งๆหน่อยนะซิ่งๆหน่อยแสบๆหน่อยนะครับนะ
ไม่ ใช่ใช่ใช่ จริงคือ
ส่วนฝรั่งก็จะแบบแบบดูดีเรียบร้อยหน่อยนะครับ
จริงๆคนที่
เป็นไง
อันนี้มันขึ้นอยู่กับนิสัยคนป่ะ
จริงจริง เอา เอาตรงนะมันคือไลฟ์สไตล์สำหรับคนที่เลือกคันนี้ ก็คือแบบ ข้างนอกอ่ะดูแบบวัยรุ่นสุดๆอ่ะแต่ข้างใน่คือครอบครัวได้อ่ะเออเอาจริง
ใช ก็จริงๆคันนี้ผม
กว้างกว้างค่ะ
อย่างที่ผมบอกไปก็ทรงๆก็น่าจะเป็นแบบวัยรุ่นวัยทำงานหน่อยนะครับนะก็
จริงจริงโฉบเฉี่ยว
แบบไม่ชอบแบบCRV จ๋านะครับจะเป็นแบบรถหรูแบบดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หาที่จอดรถง่าย
นะครับนะ
หาที่จอดรถง่ายนัดประชุมงานนู่นนี่นั่นไปสะดวกเร็ว
ใช่ครับคันนี้ผมบอกเลยราคาไม่แพงไม่ต่างจากคันเมื่อกี้เลยนะครับ
เท่าไหร่นะคะกอล์ฟคันนี้เท่าไหร่
555,000 พี่
ไม่แพงนะ
นะราคาไม่แพงนะครับเลขตอง5ไปเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับ
9,000เหมือนกัน
วันนี้เจอรถยังผ่อนไม่ถึงหมื่นเลยว่ะถ้าใครอยากผ่อน 9,000 ไม่ถึงหมื่นนี่รีบมานะครับนะ
สมมุติว่าอยากผ่อนแค่แบบว่า 8,000 ได้ป่ะลดได้หน่อยพันหนึ่ง
ได้ได้
8,000 นะจัดไปดิรออะไรพี่
ใช่ไหม
รออะไร
ได้ได้ได้รีเจนให้นะ
อยากผ่อน 8,000 ก็จัดไป
รีเจนให้
โอเคเดี๋ยวมาต่อคันที่3เอ้ยคันที่4แล้วสิ
เฮ้ยแต่เอาตรงนะคันนี้ก็มีบุคลิกของเขานะชอบ
ใช่ใช่คันนี้จะเป็นแบบอย่างที่บอกไปนะก็ทรงๆแบบกึ่งๆหน่อยนะครับนะก็เป็นพวกแบบวัยรุ่นนะครับนะแต่ก็อยากได้
เออ เขามีความเก๋ของเขาอยู่
ใช่ ถ้าผมชอบก็ตัวนี้แหละใช่
ชอบคันนี้
เอาทรงเราได้ทรงเราได้เลยทรงเราได้เลย
เหมือนกันเลย จับมือ เหมือนกันเลย
คือกอล์ฟชอบคันนี้อ่ะ
มา ใช่ใช่เพราะว่าแบบคันนู้นก็แบบครอบครัวจ๋าไปถูกไหมก็
เขาครัวเยอะ
คือ
ไม่ใช่แนว
ไป
ใช่คือผมกับก๊อฟเหมือนกันเคยคุยกันช่วงหนึ่งบอกว่าทั้งผมแล้วทั้งผมและก๊อฟนะชอบซีวิก
เราอีก ใช่
คือเราชอบซีวิกแต่ว่าใช่แต่เราไม่ชอบรถเตี้ยแนวซีวิก
เราชอบรถเหมือนกันซีวิกชอบเก๋งเหมือนกัน
เออ
แล้วมาถึงรถ5 ประตูใช่เราชอบเหมือนกันใช่
อ๋อแต่ตัวนี้ยกสูงห้าประตูยกสูงแต่ดีไซน์ซีวิก
คือตอบโจทย์เลยคันนี้
ตอบโจทย์เลย
เพราะว่ามันเป็นลูกผสมไงถูกปะล่ะนะ
จัดไปเลยก๊อฟ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันที่1
อ่ะคันนี้คันนี้คันนี้
2 3คันที่4นะจำไม่ได้เหมือนกันนะว่าไปกี่คันแล้วโอเคเดี๋ยวมาต่อคันที่ 4นะครับ
คันที่สี่คันที่สี่คันที่สี่
มาถึงค่ายของนิสสันแล้วนะครับนะคันนี้เป็นนิสสัน X-Trail นะครับปี 2000 เท่าไหร่วะ ครับผมจำไม่ได้เหมือนกันรถเพิ่งซื้อเข้ามา ปี 2015โอเคพี่ขอบคุณมาก
ก็โอเค ปี 2015 ก็โอเคนะเพราะว่าเคยคุยกับเพื่อนเหมือนกันเพื่อนบอกว่าถ้าอยู่ในช่วงปีนี้เขาโอเคอยู่ในการซื้อรถมือสอง
โอเคอันนี้เมื่อกี้ไม่ได้แล้วไม่ได้ติดตลกไม่ได้แล้วคันนี้รถเพิ่งซื้อมาจริงผมยังไม่ได้ดูรถด้วยนะครับนะคันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับนะได้มารู้สึกจะเมื่อวานนะครับแล้วก็ดันเมื่อวานหยุด <laughs> นะเมื่อวานหยุดพอโผล่มาก็เจอเลยนะครับนะแต่รู้ว่าคันนี้เป็นตัว 2.0e นะครับเป็นตัวขับ2นะครับนะคันนี้สีขาวด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมี daylight นะครับนะตัดหมอกพร้อมนะครับแล้วก็กระจังหน้าพร้อมนะครับโครเมียมมีรังผึ้งด้วยนะครับนะตัดรังผึ้งไปนะครับมาด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงความพิเศษของนิสสันบ้างดีกว่านะครับนะสำหรับSUV ของเขานะครับนะคันนี้ผมบอกเลยว่านิสสันค่อนข้าง ออปชั่นนะผมพูดออปชั่นนะครับค่อนข้างเต็มนะคันนี้ได้มานะครับกล้องรอบคันนะครับนะกล้อง 360 นะครับกล้องรอบคันเลยทีเดียว
โห
นะครับนะคันนี้
อันนี้ด้วยใช่ไหมคะกล้องตรงนี้
ใช่นี่ตัวกล้องนะครับนะคันนี้ได้ผมบอกเลยว่ากล้องรอบคันนะนิสสันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้าง
ออปชั่นครบ
ใช่ออปชั่นค่อนข้างครบนะครับนะ
คือใครที่ชอบออปชั่นเยอะๆอ่ะคันนี้ก็โอเค
ใช่ใช่ใครแบบชอบความสบายหน่อยนะครับนะชอบความสบายหน่อยก็แนะนำคันนี้นะครับสาวๆผมก็แนะนำคันนี้นะถ้าแบบ
สวย
ใช่สวยๆเหมือนกันนะครับนะก็โอเคมามีกระจกไล่ฝ้ามาให้นะครับ มือจับโครเมียมนะครับมี keyless มานะครับมีกันสาดพร้อมนะครับด้านบนนะครับถ้าใครอยากติดเราแหละก็ติดต่อได้นะครับนะติดได้นะครับนะโอเค ถึงไหนแล้วด้านข้างแล้วมาดูด้านท้ายนะครับ
ไฟก็จะเป็นดีไซน์ของนิสสันเนาะสไตล์
ด้านท้าย ใช่เขาจะแบบยังไงอะแบบ หรูๆของเขานะครับนะไฟแบบดวง
สไตล์ไฟก็จะมีความหรูสไตล์นิสสันเนาะ
ใช่ครับแบบดวงไม่โตมากไม่ใหญ่มากนะครับก็จะแบบตัดสีแดงโครเมียมสีแดงขาวอะไรประมาณนี้นะครับนะด้านหลังก็สปอยเลอร์มาพร้อมนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็นี่อย่างที่ผมบอกไปนะครับนะกันชนนะครับ park sensor ครบนะครับนะ บางแบรนด์บางยี่ห้อนะครับมีกล้องไม่มี park นะครับมี park ไม่มีกล้องนะครับนะแต่ของนิสสันให้ครบนะครับนะนิสสันให้หมดเลย
คือคันนี้ให้ความสะดวกสบาย
ใช่ครับอันนี้บอกเลยว่าขาย
ปลอดภัย
option มากนะครับสำหรับนิสสันนะใครแบบชอบ
ค่ะ
option เยอะแบบ ขับรถขี้เกียจมองกระจกข้างเงี้ย มีครับกล้อง300นะมีกล้อง300 ให้
แต่อันนี้คือตัวรอง
ใช่นี่คือตัวรองท็อปนะ
แล้วถ้าตัวท็อปจะเป็นยังไง
นี่มา
นี
นี่ไง
่
นี่ไงจะเป็นตัวไหนไม่ได้มีตัวนี้เลยนะครับ
ชงเก่งชงเก่ง
นะคันนี้นะครับนะเป็น
เอ้ยเดี๋ยว อันนี้อีก feel เลยนะ
ใช่